เค็มไหม
ไม่เค็ม
อันนี้
มันหอมหอมปลาดิ
แม่ชิมไหม
หอมขมิ้นใช่ไหม
เนี่ยต้องหาเมนู
เนื้อปลาทูก็อร่อย
แปลกๆ
รสชาติจัดๆก็มีน้ำจิ้มเท่าไหร่นะอย่างว่า
ใช่แล้วแต่
ได้จ้ะ
เนี่ยจิ้มน้ำจิ้มหน่อย
ปลามะนาวโอเคอร่อยอร่อย
นี่คุณไม่ทำกับข้าวอ่ะ
เช้ากำลังคิดอยู่ว่าที่สวนจะปลูกอะไร
วันนี้ไปทำกับข้าวให้คนในบ้านชิมดีกว่าเมนูอะไร
ปลาทอดขี้มิ้นก็จะเรียกว่าปลาทอดขมิ้นนั่นเลย
ลืมอะไรวะเนี่ย
อ๋อลืมคนอื่นก็สวัสดีค่ะมาพบกับพี่เจี๊ยบในช่อง Hwanjeab Channel นะคะ EP นี้ก็จะเป็นอาหารใต้เป็นอาหารแบบทอดเป็นปลาทอดขมิ้นทำง่ายไม่ยากเลยไปเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีขั้นตอนการทำกันไป
ทำง่ายๆ ขั้นตอนมีอะไรบ้าง
ก่อนอื่นเลยเราต้องมาโขลกมีกระเทียมแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือขี้มิ้น
อ๋อ
หรือว่าขมิ้นพัก
ขมิ้น
ใช่แล้วก็
ต้องเป็นขมิ้นแดงๆด้วยป่ะ
มันจะมีขมิ้นเหลืองกับขมิ้นขาว แต่เราเอาเลือกขมิ้นเหลืองมาแล้วก็มีพริกไทยอันนี้ก็จะเป็นพริกไทยขาวเนาะก็จะมีใส่เกลือลงไปนิดหน่อยเพิ่มความเค็มนิดนึงโขลกกระเทียม
อ๋อ ก่อนอื่น
กระเทียมนี้พี่เจี๊ยบใช้ประมาณ3หัวเนาะเพราะว่าปลามัน1กิโลหรือว่าใครจะใช้น้อยกว่านี้ก็ได้เดี๋ยวเราค่อยๆใส่ดีกว่า
ถ้าคนไม่ชอบกินกระเทียม
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกระเด็น
อ่ะโรยเข้าไป
ดูในครกบ้างนะคะน้องๆบอกว่าพี่ชานะชอบถ่ายแต่หน้าพี่เจี๊ยบอ่ะ
อ้าวก็เมียสวยอ่ะถ่ายไม่ได้อ่ะ
คนอะไรล่ะสวยได้สวยดีสวยเหลือเกินเลยนี่
เราก็จะใส่ไปให้หมดกระเทียม
กระเทียมใช้เยอะมาก
เพราะว่ากระเทียมนี้เวลาทอดแล้วมันจะหอมคลุกข้าวนี่อร่อยเลย
อ้าวแล้วทำไมคุณไม่ทำที่บ้านคุณครับ
บังเอิญว่าที่บ้านเรามันมีกันแค่3คนนะเราอยากมาเจอแบบครอบครัวใหญ่อะเราก็เลยต้องมาบ้านพ่อบ้านแม่เพื่อให้พ่อให้แม่ชิมรสชาติของเราด้วย
ให้พ่ออย่างแม่ลีได้ชิมให้บ้าน
ใช่
OZREALMAN ได้ชิมกันทั้งบ้าน่เพราะทำกับข้าวทิ้งก็กินกันทั้งบ้านใช่ครับ
ใช ก็ซื้อมาซื้อของซื้อพวกปลาของใช้อ่ะก็จะซื้อมาแล้วก็มาเก็บไว้บ้านนี้ด้วย
อ่า เพราะฉะนั้นก็ได้หายสงสัยกันซะนะ
ทำไมพี่ชาติพี่เจี๊ยบอยู่แต่บ้านนี้มาอยู่บ้านนี้แล้วเหรอ
เออ ใช่มาอยู่บ้านนี้ได้24 ชั่วโมงเครื่องทำไมมันเยอะขนาดนี้
ปลาเรา1กิโลไงเราก็เลยใส่เครื่องเยอะพอบังเอิญว่าเจี๊ยบแบบเป็นคนชอบพวกเครื่องไงเวลาทอดออกมาแล้วตัก
อ๋อชอบเครื่องอ๋อถึงว่าเวลาพี่ชาติซื้อเครื่องพี่เจี๊ยบก็เลยไม่บ่น
ไม่ มันคนละเรื่องกัน อย่าเอามารวมกันมา
<laughs> พอกระเทียมเริ่มได้ที่
แล้ว ก็ใส่ขมิ้นลงไป
ใส่ขมิ้นลงไปโขลกต่อเลย
พี่เจี๊ยบจะใส่ขมิ้นไป3-4แง่งเนาะเพื่อให้มันเหลืองอุ้ย
หรอนี่ไหมขมิ้นหรือว่าแค่นี้พอ
เดี๋ยวจะใส่อีกเดี๋ยวรอดูว่าพอโขลก
สีมันสวยไหมโอ้ยพอใส่ขมิ้นแล้วกลิ่นมันฉุนอย่างเงี้ย
ก็เป็นกลิ่นขมิ้นถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนที่ไม่ชอบกินขมิ้นก็อาจจะใส่น้อยหน่อยก็ได้ไม่ต้องปลาไม่ต้องถึง1กิโลอ่ะแค่ครึ่งกิโล 3-4 ตัวก็ใส่ขมิ้นไปสักแง่งนึง
ก็แล้วแต่บางคนครอบครัวใหญ่ก็ทำปลาเยอะครอบครัวน้อยก็ทำน้อยอันนี้เราทำเผื่อแล้วเพราะครอบครัวใหญ่โอ้ยโขลกให้มันเหลืองเลย
ใช่ ใช่ โขลกให้กระเทียมกับขมิ้นเข้ากัน
ขั้นตอนต่อไปก็
ใส่พริกไทยลงไป
พอขมิ้นกับกระเทียมได้แล้วก็ใส่พริกไทย
เผื่อเด็กทานก็จะใส่ไปแค่ห่อเดียวพอ
พริกไทยดำก็ได้พริกไทยขาวก็ได้
ให้มันมีรสชาติกลิ่นพริกไทย
โอ้อันนี้เมนูง่ายๆเลยนี่เด็กก็กินได้นี่
เด็กก็กินได้ผู้ใหญ่ก็กินดี แล้วก็โขก
อ่ะโขลกเข้าไปให้มันเข้า
หรือบางคนจะใส่ตะไคร้ด้วยก็ได้นะ
อ๋อเพิ่มความหอมเข้าไปอีกแล้วแต่คนชอบเลย
อันนี้ เราไม่ใส่เราก็จะใส่แค่ขมิ้นกระเทียมแล้วก็พริกไทย
นี่ ต้อง
3อย่าง
ปรุงรสไหม
ก็เราจะใส่เกลือนิดนึงแค่นั้นแล้วก็หรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากได้รสชาติเพิ่มก็ใส่ผงชูรสไปอีกนิดนึงก็ได้
อ๋อ แล้วแต่ความชอบ
แล้วแต่ความชอบเลยแล้วเราก็จะใส่เกลือไปเลยใส่เกลือไปประมาณครึ่งช้อนชาเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเราใส่เยอะแล้วมันจะเค็มวันนี้ปลาที่เราเลือกใช้นั่นก็คือปลาทู
ปลาทูใช่ไหม
ใช่อันนี้
ปลาทูสดใช่ไหมไม่ใช่ปลาทูนึ่ง
ถามว่า ปลาทูสดใช่จ้ะไม่ใช่ปลาทูนึ่ง
มันต้องเป็นปลาทูสด
อันนี้พี่เจี๊ยบเอาขี้ข้างในออกหมดแล้วนี่เห็นไหมก็คือล้วงออกมาแล้วก็ล้างน้ำส้มสายชูล้างเกลือล้างน้ำส้มสายอุ้ย
ยก อ๋อ โอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ปลาอะไรไม่ตายเนี่ย
ปลาดิ้นได้ปลาดิ้นได้เดี๋ยวเราจะมาคลุกในกระมังนี้เลย
โอเคขั้นตอนต่อไปทำอะไรอ๋อ
มา คลุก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 
เอาเครื่องส่วนผสมที่เราตำไว้
ใช่แล้วก็คลุกลงไป
มาใส่ ไปต้องหมักไว้ก่อนไหม
ประมาณ 1-2 นาที
เราเอาปลาทูมาบ้างด้วยใช่ไหม
ใช่แต่ให้มันเข้าเนื้อนิดหน่อยความเค็มของเกลือที่เราใส่ลงไปอ่ะให้มันเข้าเนื้อปลา
แล้วอย่างนี้เราเปลี่ยนเป็นหมูเป็นไก่ได้ไหม
มัน ไม่รู้อ่ะน่าจะได้หรอมั้งแต่ว่า
ไม่เข้ากัน
ใช่นี่เราก็คลุกเราไม่มีถุงมือวันนี้เราคลุกไม่ได้
นี่ ขยี้ถ้าคลุกแล้วแสบมือใช่ไหม
ไม่แสบหรอกแต่มันจะเหลืองเลยดูดินี่ขนาดปอกขมิ้นเนี่ยเห็นปะ
อ๋อมือเหลือง ขมิ้นคือทำให้เหลืองอยู่แล้วปลารอบนี้เราทอดก็จะเหลืองเลยนี่เราก็หมักทิ้งไว้หน่อยหนึ่งให้มันเข้าเนื้อนี่มันจะอร่อยไหม
ก็ต้องอร่อยสิบอกว่าอะไรนะแม่ชิมอะไรก็อร่อย
หมักเข้าไป ทนไม่ไหวอะดิ
ความเคยชิน
ทา เข้าไปทาเข้าไปทีนี้อีกต่อไป EP ต่อไปนี่นิ้วจะเหลืองนะ
ไม่หรอกก็เดี๋ยวก็เราก็ล้างคลุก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 แล้วเราก็ทิ้งไว้ประมาณ1 นาทีหรือ2 นาที
ให้มันเข้าเนื้อทิ้งไว้นานก็จะดีปลาจะเปื่อย
ปลาจะเปื่อยไม่ว่าดิกลัวมันจะเค็มเข้าเนื้อตี
ไม่เป็นไรอร่อยอร่อย
กินเค็มเยอะก็ไม่ดีนะจ๊ะนี่อ่ะพอแล้วแล้วก็หมักทิ้งไว้เครื่องปรุงสัดส่วนกระเทียมขมิ้นแล้วก็พริกไทยเข้าเนื้อปลาแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนต่อไปในการทอดกันตอนนี้ก็รอก่อน
2,000 years later.
ปลาที่หมักไว้ได้ที่ยัง
มา ได้แล้ว
ไหนขอดูหน้าปลาที่หมักไว้หน่อยว่าหน้าตาเป็นไง
จ้า ว้าวเหลืองไหม
โอ้โหจากปลาขาวๆนี่มันเหลืองกันไหนเนี่ยขั้นตอนต่อไปก็
ตั้งกระทะ
ทำไมเขาถึงต้องเรียกตั้งกระทะไม่เรียกวางกระทะไม่ได้อะ
อ่ะ วางกระทะในเตา ติดแก๊ส
รินน้ำมันลงไป ถ้าให้ดีต้องทอดน้ำมันท่วมตัวปลาใช่ไหมแต่น้ำมันพวกนี้ทอดแล้วมันจะต้องทิ้งเลยเพราะว่าขมิ้นมันเสียแล้วมันไหม้อ๋อ
เราก็ใช้ไฟกลาง
เปลืองอ่ะ
เปลืองสิต้องบอกเลยว่าทอดปลาทอดขมิ้นนี้เปลืองน้ำมันมากเราก็ใช้ไฟกลาง
โอ้ถ้าจะใช้ไฟแรง
ไม่
ไม่เป็นไร
ไปเลยอ่ะ
<laughs>
ถ้าใช้ไฟอ่อนปลาก็จะอมน้ำมันเราให้น้ำมันมันร้อน
แล้วก็ เอาปลาที่เรา
คลุกกับขมิ้นแล้วก็กระเทียมพริกไทยใส่ลงไป
วิธีการดูน้ำมันร้อนดูไงบอกน้องไงวิธีการดูน้ำมันร้อนตอนนี้ร้อนยัง
เราแล้ว
จริงๆแล้วถ้าจะให้อร่อยจริงๆต้องเป็นเตาถ่านวันหลังเปลี่ยนมาทำกับข้าวด้วยเตาถ่านกันบ้างดีกว่าปลาพวกนี้ถ้าจะให้อร่อยต้องกรอบทั้งกระดูก
ต้อง ใช่แล้วก็คือต้องรอให้ปลามันแบบไม่ให้ติดกระทะเลยอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดเรากลับไปกลับมาปลาเนื้อปลามันจะเละ
กระทะร้อนแล้วใช่ไหม
ร้อนแล้วจ้า
มาดูว่าพี่เจี๊ยบทอดยังไงไม่ให้ติดกระทะนะครับโอ้โห โอ้โหทำไมหอมอ่ะ
หอมไหม หน้าตาน่ารับประทานไหม
หน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะครับ
เนี่ยตอนนี้เราก็รอเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเอาตะหลิวอะไปยุ่งกับตัวปลาเนี่ยปลามันก็จะเละแค่เอาตะหลิวไป
เรียบร้อยเลยเนื้อหลุดเลย
แช่มันก็คือไปเลย
เพราะว่าปลาทูมันปลาไม่มีเกล็ด
นี่เกล็ดมันจะเล็กนิดเดียว
ก็ใช่ไง
คลิปออนทีไรน้องๆบอกว่าโหพี่เจี๊ยบทำอะไรเนี่ยชวนให้หิวทุกทีเลย
บอกน้องเสียใจด้วยถ้ามาดูตอนตีหนึ่งตีสอง
ใช่ต้องขอโทษด้วยนะต้องขอโทษน้องๆที่ดูในช่วงเวลาที่แบบดึก
คนอื่นเขานอนหมดแล้ว
เลยเที่ยงคืนไปแล้วต้องขอโทษจริง
คุณก็จะหิวเป็นเรื่องธรรมดานี่มันถ้าพอเวลามันเริ่มสุกมันจะเริ่มลอย
ๆส่วนไอ้กากกระเทียมกับขมิ้นอันเนี้ยถ้าเกิดว่าสีมัน
สุกมากแล้วเราก็ช้อนขึ้นนะ
ใช่เราทานได้นะน้องๆอร่อยด้วย
ถ้าเหมือนมันก็จะกลายเป็นเหมือนกระเทียมเจียวเพราะว่าถ้าเราปล่อยทิ้งไว้มันก็จะ
ไม่ แล้วทำให้เนื้อปลาไม่สวยด้วย
เพราะฉะนั้นถ้ามันสุกก่อนเหลืองก่อนก็
ตักขึ้นตักออกก็ได้
ตักเอาไว้ราดตอนที่เราทอดเสร็จ
ถูกต้องค่ะ
โอ้
ยัง
เฮ้ยยังไม่ร่อนยังไม่ร่อน
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
โอเคอันนี้มันยังไม่ร่อนรอก่อน
12 seconds later.
น้องๆมาดู
โอ้นี่ใช้เวลานี่เรียกทางวิ่งมาแทบล้ม
นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
นี่เหรอ อ๋อเวลามันหลุดมันจะหลุดอย่างนี้เลย
ใช่เราก็จะกลับมัน
อ๋อแล้วก็กลับได้แล้วโอ้ยก้างกรอบแน่เลยอ่ะเจ้านี้
นี่ เห็นไหม
ค่อยๆนะทีละตัวนะเออว่ะไม่เละเลยอ่ะ
นี่
ก็
อืม
เคยกินป่ะเนี่ย
กิน อืม
ปลาทอดขมิ้น
อืมกิน
เป็นไงมันหอมน่ากินหรือว่ามันยังไง
กินหมก ขนาด
สีสวยกระเทียมน่ากินกว่าอย่างอื่นเลย
พี่เจี๊ยบชอบอันนี้คือตัวเด็ดของพี่เจี๊ยบเลย
นี่ ขยำข้าวนะ
ใช่พอตักน้ำมันออกไปแล้วให้เหลือนิดนึงอ่ะแล้วก็เอาข้าวมาคลุกมาผัดนะแล้วก็เทียมโรยนะอย่างนี้เลย
ไม่อยากจะบอกเดี๋ยวไปทำให้ดูตอนจบเลย
ใช่ อันนี้ไง เราก็ค่อยๆแซะ
นี่วิธีทอดมีแค่นี้เองง่ายๆ
ใช่เห็นไหมเนี่ยแบบเนี้ย
เนี่ยพอเรากลับด้านแล้วทีนี้มันจะร่อนนะมันง่ายแล้ว
ถูกแล้วถูกแล้ว
สำหรับน้องๆบางคนไม่ง่ายนะการทอดปลาเนี่ยผมบอกเลยนะ
ใช่
เพราะว่าปลาเนี่ยส่วนมากจะใจร้อนกัน
ใจร้อนแล้วปลาพอใช้ตะหลิวอะแชะลงไปเนี่ยเนื้อปลาจะเละทันทีเลยต้องรอแล้วก็อย่างถ้าเกิดเราทอดปลาปกติอะก็จะมีบางคนก็จะใส่คลุกแป้งมันไปนิดนึงหรือไม่ก็โรยเกลือในกระทะไปนิดนึงเพื่อไม่ให้ปลาน่ะติดกระทะได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วเหรอกรอบไหมนะ
ได้แล้ว นี่ไง
เหมือนไม่กรอบเลย
นี่ไงเดี๋ยวมันก็ไหม้เนี่ยเห็นปะ
อ๋อโอเค เดี๋ยวรอทอดให้หมดแล้วค่อยไปรอดูว่ารสชาติเป็นไงดีกว่าถึงไหนนะครับ
ก็มาดู เฮ้ยโอ้ยมาพอดีเลยนี่นี่มาดูดิเห็นไหมเห็นชัดไหมเนี่ยมองสิมองสิเห็นชัดไหม
โอ้โห
นิดนึงใช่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 
เนี่ยเหรอที่เราผักมาเหรอ นี่เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ถึงบอกว่าที่เขาทำเยอะก็เพราะอย่างนี้แหละ
อ๋อกระเทียมขมิ้น
กระเทียมขมิ้น
โอ้ยน่ารับประทานมากเลยอ่ะปลาก็เยอะหอมมากเลยอ่ะโอ้โห เด็ดมากเลยจัดจานให้สวยงามแล้วเดี๋ยวก็ยกไปให้คนในบ้านชิมกันใช่ไหม
จ้าใช่แล้วจ้า
นี่มืดอีกแล้วนะเนี่ยทำข้าวทุกทีมืดตลอดเลย
ช่วงวันนี้เราฝนมันครึ้มด้วยแหละฟ้ามันครึ้ม
อ๋องั้นเดี๋ยวรอดูตอนจัดจานเสร็จ
แต่
A few moments later.
พ่อกินข้าวยัง
ยัง
โอ้โหพอดีเลยเชิญเลยครับคุณผู้ชายมีอาหารแปลกไหมชิมอีกแล้ว
คุณพ่อ ไม่ทราบว่าคุณพ่อจะนั่งตรงไหนดีคะ <laughs> ปวดแล้ว
กับข้าวใต้ทีไรหัวร้อนทุกทีอ่ะ
ทำไมมันกรอบแล้วมิดไปหมดเลยวะ
มิดไปหมดเลย
ให้ลองชิมดูก่อนว่าปลามันหอมขนาดไหนกรอบไหม
พ่อต้องแหวกหาตัวปลาก่อน
เออ
ปลาทูกระเทียมนี่อร่อยมากเลยนะปกติเขา
ต้องแหวก
เป็น
ทอดกันนี่เขาปลาทิ้งเนี่ยเขากินแต่กระเทียมกัน
เนี่ย
ไม่ใช่
เค็มไหม
ไม่เห็น
อันนี้
มันหอมเลยหอมปลาดิ
แม่ชิมไหม แม่มาลองชิมด้วยกันเลยเดี๋ยวหนูจะเอาข้าวให้
เอออัน
หอมขมิ้นใช่ไหม
อืม
เวลามันทอดกับกระเทียมมันหอมมากเลย
อืม
แล้วเนื้อปลามันนุ่มมันกรอบมันเด็ดมันเข้ากับปลาทูสุดแล้ว ยกตัวไปเลย
ยกตัวเลย
ไอ้ตรงนี้มันคืออะไร
กระเทียมกระเทียมกับ
กระเทียม
เทียมกับขมิ้นเหรอ
ขมิ้น
ใช่แล้วก็มีพริกไทยนิดหน่อย
เป็นไง
ได้
มันเข้าปาก
เมนูนี้โอเค
เข้ามาเนี่ยต้องหาเมนู
เนื้อปลาทูก็อร่อย
หารูปแปลกๆ
ไอ้อะไรนะไอ้ขมิ้น
ขมิ้นกระเทียม
เอกลักษณ์ขมิ้น
หอมขมิ้นหอมกระเทียม
มาจากภาคใต้รสชาติจัดๆก็มีน้ำจิ้มเท่าไหร่นะอย่างว่า
ใช่แล้วแต่
ได้จ้ะ
เนี่ยจิ้มน้ำจิ้มหน่อย
ปลามะนาวโอเคอร่อยอร่อย
โอเคฮะ
ปลาทอดขมิ้น ลองชิมดูสิ
เคยกินป่ะ
พี่หมูเคยกิน
ไม่เคยใช่ไหม
เคยแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่า
ที่เราเคยไปใต้ไหม
รสชาติ
ตอนนั้นแม่ทำ
นะ
วันนี้ลูกทำ
โอ้ยนี่ต้องทำอร่อยเยอะ
มาคุณอภิสิทธิ์
ทอดขี้มิ้นขี้มิ้น
แต่ขี้มินขี้มิน
ใครกินขี้กัน
ขี้มิ้น
อ่า
กินก่อนเด็ดดิ
เด็ดเด็ดเด็ด
เด็ดเด็ด
โอ้โหขอบอกพี่เจี๊ยบทำข้าวเอาไหม
ไปเปิดร้านที่ไร่ไปแกงใต้
เด็ดเลย
อยู่ในไร่
ไม่ต้องทำคลิปแล้วใส่ข้าวเอา
ต้องโดนนะเนี่ย
ต้องโดนเป็นตัวโดนเป็นตัวเหมือนหิวอ่ะเขาหิวมาเหมือนเขาไป
เดี๋ยว
เสียเงิน
ไปเสียเงินมาแล้วแบบเหมือนตัวว่างอ่ะโล่งโล่ง
มันโดนกระทืบเหนื่อยไม่ใช่หรอเป็นไงครับ
อร่อยนะ
รสชาติ
ได้นะเด็ดเลยไอ้นี้มันเนื้อมันหายไปปะ
ปลามือสอง
ปลามือสองไง
ธรรมดา
อ๋อแล้วปลามือสองนะ
นี่มันอะไรมั่งอ่ะกระเทียมเหรอ
กระเทียมพริกไทย
ร้อยร้อยร้อย
ขาหนัง
ร้อย
นี่ถ้าพูดถึงมีแบบซอสอะไรมาราดๆน่าจะ
โมมากินให้ใจเย็นลงก่อนให้อารมณ์เย็นลงนิดนึงใจร้อนใจร้อน
ใจร้อน
นี่ถ้าวันนี้กูทำลาบนี่กูไม่ต้องเอาเลือดที่ไหนเลือด
อร่อยมากแม่ลองดิ
โอ้ยแม่ซัดข้าวจานหนึงแล้วเรื่อง
อันนี้ให้ผ่านอร่อย
อร่อย
อร่อยชี้บัวอร่อย
แครอทอร่อย
แต่ว่า
รสดี
ปกติมันต้องเผ็ดไหม
เพราะที่บ้าน
ใส่พริกแกง
แม่ทำเผ็ดกว่านี้หน่อยนะ
ใส่ดีปีใส่พริก
อันนี้เราทำให้เด็กกินได้ ผู้ใหญ่กินดี
ใช่
หอมรสดี
สตรีมี
มันหอมมาหอม
แต่ว่าขาดเผ็ดไปนิดเดียวแต่ไม่เป็นไรกินคู่กับพวกแกงเหลืองแกงอะไรให้มันเผ็ดๆแกงส้มแกงอะไร
เข้าเลย
นี่เขารู้ดีนะเนี่ย
ถือว่าอร่อยมาก
อันนี้อร่อย
ถือว่าผ่านผ่าน3ผ่าน4ผ่าน5ผ่านเลยให้น้องๆไปลองฝึกทำกัน
อาจจะได้มีผัวดีๆ
เดี๋ยวอะไรแค่ทำปลานี่ต้องมีผัวนี่เนี่ย
น้องๆไปลองทำกินกันดูได้ตามที่พี่เจี๊ยบทำถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Hwanjeab Channel ด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้พี่เจี๊ยบด้วยค่ะอย่าลืมไปสั่งซื้อพริกแกงกันนะคะตอนนี้มี4รสชาติก็มีพริกแกงเผ็ดพริกแกงกะทิแล้วก็พริกแกงส้มพริกแกงเขียวหวานไปสั่งกันได้ที่เพจหวานเจี๊ยบช็อปสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ